สวัสดีครับฝรั่งน้อย
สวัสดีครับดูต้องปิด
หมามาปิดแล้วอูบอกว่าอย่าพูดเสียงดังว่างั้น <laughs> เดินกลับบ้านคุยไปนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ขอพูดถึงเนาะ EP 2 ของ FC ที่ 20 กว่าปี หลงระเริงนะคะ เป็นชีวิตในต่างแดนที่เป็นอุทาหรณ์อย่างดีให้กับรุ่นน้องอย่างเรา ชีวิตคนเราไม่รู้หรอก ตอนที่เขาเรียกว่าโชคดีอะช่วงระหว่างโชคดี คนโชคดีจับอะไรก็ดีไปหมดแรกๆเนี่ย บางครั้งมันก็เป็นบ่อเกิดอันตรายในระหว่างสุดท้ายของชีวิตตรงที่ว่าไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะตกอับได้นะคะ อันนี้ก็เป็นหัวใจหนึ่งนะพี่เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะ ผัวบอก ฉันบอกเลิกก็ไม่ได้แคร์ แล้วมุมกำลังติดเพื่อน เพื่อนก็บอก โอ้แคร์ทำไมหาใหม่ก็ได้หนึ่งเรายังสาวนะคะสองชีวิตคิดว่ามันง่าย เพราะจับอะไรไปอะไรก็สนุกสนานง่ายหมดนะคะสุดท้ายเราถึงได้รู้ดีว่าผ่านไปมันไม่ใช่ กับการที่ทำอะไรไม่มีสติหนึ่งเอาแต่ใจตัวเองสองคำว่าคบเพื่อนไม่ได้โทษเพื่อนว่าเพื่อนพาเสียนะคะแต่มันก็เป็นจุดหนึ่งศูนย์รวม นิสัยตัวเราด้วย รักสนุกรักชอบไปแบบนั้นแล้วการเล่นพูดถึงชีวิตพี่เขาก็ชอบเล่นอยู่แล้วในเมืองไทย แต่ไม่ได้มีเงินมากมายอะไรแบบนี้เนาะก็มาเป็นวิทยาทานนะคะส่งถึงทุกๆคน ในแนวคิดมุมคิด ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ เคยคิดว่าตัวเองโชคดีกับทุกอย่าง แต่พอตรงนั้นเห็นคนอื่นดีมากกว่า ช้างขี้อย่าขี้ตามช้างนะคะก็ทะเยอทะยานเนาะทะเยอทะยาน ที่จะคว้าทิ้งสิ่งที่มีนะคะคว้าสิ่งที่ตัวเองขาดคิดว่าตัวเองมีความสามารถที่จะคว้ามาได้ แต่มันไม่ได้ง่ายเลย กับชีวิตที่จะหาคนให้เราสักคนอย่างที่เราเจอนะคะมันไม่ได้ง่ายเลยเนาะก็ต้องบอกเลยว่า เรื่องราวของการผิดพลาดของป้าๆแม่ๆพี่ๆทุกท่าน เป็นวิทยาทานให้กับเราได้ดีมากๆ และก็ขอบคุณที่อิสระอนุญาตนะคะ ให้ยายจ๋าได้เอามาเล่าสู่กันฟังในต่างแดนเนาะก้าวเดินอย่างมีสติ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงแม้เราจะมีสติมันก็ยังผิดพลาดได้ แต่มันจะน้อย เรารู้เรายอมรับเพราะทุกครั้งที่ตัดสินใจ มันเกิดขึ้นอยู่ที่เรา หลายคนบอกว่าการพบเพื่อนก็เป็นสิ่งสำคัญ อันนี้ก็จริงสิ่งสำคัญ แต่ถ้าเรามีหัวใจที่เข้มแข็ง เลือกเอาแต่สิ่งดีมีประโยชน์ และถ้ามันไม่ใช่หรือเราไม่ชอบนะ ไม่มีใครบังคับตัวเราได้ พี่เขาบอกนะคะ แต่ตัวพี่ก็ชอบด้วยสนุกด้วย แล้วก็หลงระเริงในหัวใจด้วย และไม่คิดว่าสามีที่บอกรักเรามากมายจะทิ้งเราได้ และในตอนนั้นในความคิดอีกข้อนึงก็คือ ฉันเป็นเมีย ถ้าเธอคิดจะเลิกกับฉัน เธอก็ต้องแบ่งฉันคนละครึ่ง นั่นคือความคิดที่ได้มาจากเพื่อนเนาะ แต่พอถึงเวลาจริงๆนะคะเขาทำเขาลุกขึ้นสู้เขาก็ไม่ผิดฝรั่งนะสำหรับพี่เขาพูดนะ เพราะว่าผ่านจากมา 20 กว่าปีเนี่ย เจอคนที่ 3 บอกเลยว่าคนแรกอะดีที่สุดที่ผ่านมา แต่ความผิดมันตกที่เรา อันนี้เป็นการเรื่องเล่าสู่กันฟัง แต่ตอนนั้นเราเชื่อถึงเพื่อนว่าเฮ้ย ถ้าเลิกกันนะ อีตาคนนี้มีเงิน บ้านก็คนละครึ่ง ทุกอย่างคนละครึ่ง เพราะเราเป็นเมีย เขามีสิทธิ์ไล่เราออก แต่สุดท้ายเขาทำได้นะเขาโยนกระเป๋าออกจากนอกบ้านได้นะเขาปล่อยให้นิ่ง เขามีเอกสารหลักฐานที่จะทำให้เราโต้แย้งไม่ได้เลยนะคะเขาก็ป้องกันและหนึ่งสิ่งสมมติว่าได้มาในตอนนั้นนะพี่คงเอาไปเล่นหมดวะซาน <laughs> นะพี่คงเอาไปเล่นหมด <laughs> เพราะความสนุกคำว่าเพื่อน แรกๆยามมีเงินนะก็โอเคเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนเฮเพื่อนหาผู้ชายให้กันนะเพื่อจะได้สนุกต่อยอดแต่พอถึงเวลานานเข้าเรายังไม่มีจุดลงไม่มีใครที่จะมาอุ้มเราได้ตลอดเวลาอันนั้นคือความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นเราก็ไม่ได้โทษใครเพราะทุกคนก็มีครอบครัวบางคนถึงเขาจะเก่งดื้อเกแต่เขาฉลาดรักษาครอบครัวของเขาไว้ได้แต่สำหรับพี่นี่พลาดนะเพราะเราไม่คิดไม่มีสติเองมันถึงได้พังมาแบบนั้นนะไม่ได้โทษใครเนาะวันนี้ก็ผ่านพ้นไปแล้วในชีวิตของคู่ในต่างแดนแล้วก็ได้เห็นสัจธรรมความเป็นจริงว่าเพื่อนดีก็มีนะที่ช่วยเหลือและให้คำติเตือนแต่เรามักจะเห็นเพื่อนกินที่เฮฮาชิดใกล้นะสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นนี่แหละคือจุดที่เจอแล้วเยจ๋าเอ้ยพี่เชื่อเลยว่าทุกคนก็เจอนะคะในต่างแดนเพราะคนไทยเราไปอยู่ไหนการมีเพื่อนเนี่ยมันเป็นหัวใจอย่างหนึ่งคือหนึ่ง ไม่เหงา แก้ความเหงา สอง พูดคุยปัญหาชีวิตของตัวเอง หรือทางบ้านนะคะ ปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองเช่นกันเนาะ มาตอนปีที่สามีเลิกลา ตอนนั้นปีก็โอ้โหสนุกเลยทำทุกอย่างนะ มาตอนนั้นก็เป็นปีที่ 10 นะคะ พ่อป่วยแม่ป่วย พี่ทำงานขายตัวก็กำลังสนุกเลย สนุกเลย ถูกกฎหมายนะคะ ไม่ผิดเนาะ ย้อนเล่าสู่กันฟัง แล้วแต่ทุกคนจะคิด อันนั้นมันผ่านมาแล้ว วันนี้สำนึกได้บอกเลยว่ากรรมมีจริง สำนึกได้ก็สาย เปรียบเทียบผู้ชายที่เจอหรือผู้ชายที่อยู่ด้วยกันนับเป็นผัว ที่ว่าอยู่ด้วยกันนานๆนะคะ คนสุดท้ายก็ไม่ได้แต่งนะคะ แต่งเพียงคนเดียว สามคนไม่ได้ดีเท่ากับคนแรก ปีที่ 10 ตอนที่สามีฟ้องเลิกนะคะ หย่าเนาะ เราไม่ได้อะไร ตอนนั้นระเริงมากๆ ก็ได้ขายได้นู่นได้นี่ไม่แคร์ ก็พ่อแม่ก็ป่วยหนัก แล้วยิ่งลุยสุดๆ ลุยด้วยตัวเองนะ ยามที่จำเป็นและเงินทองก้อนโต หนี้เก่าเขาก็ต้องใช้ ก็ต้องดิ้นรนเนาะ แต่ก็สิ่งหนึ่งที่ภูมิใจถึงแม้จะเสียใจ แต่ก็ล้มไม่ได้ เพราะอะไร หนึ่งมีลูกที่เมืองไทย สองมีพ่อแม่นะ เจ็บป่วยในปีนั้น พอผ่านมานั้นอีก 3 ปี พ่อเสียก่อนเนาะ อีก 5 ปีถัดมาแม่ก็เสียนะฮะ ลูกก็ถือว่าบุญวาสนาดี เราไม่ดีเองกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น การที่มานั่งเล่าเรื่องเก่าให้พี่น้องฟังนะ ก็หวังว่าเรื่องของพี่จะมีประโยชน์บ้าง การหลงระเริงในต่างแดน ชีวิตเมื่อก่อนพี่ไม่ได้คิดที่จะสนุกสนานหรือเฮฮาแบบนี้นะ ได้ผัวฝรั่งโอ้ดีเนาะ เขา support ลูก support พ่อแม่ มีเงินให้เราใช้ ชีวิตเราต้องดีขึ้น นั่นคือความฝัน แต่พอมาอยู่ตรงนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอกับสังคมนะคะ ที่เราเข้าเนาะ สังคมด้วยแล้วก็ตัวเราด้วยนะคะ วันนี้อยู่ที่นี่พี่ก็มีเพื่อนแค่สนิทกันอยู่แค่สองคนในตอนปัจจุบัน ก็แยกๆย้ายๆกันไป สิ่งที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านไป และหนึ่งสิ่งนะที่เห็นชัดๆเลยนะคะ ถ้ากลับตัวไม่ทัน ครอบครัวพังกันซะส่วนมาก ในกลุ่มที่รุ่นพี่เลย ที่ว่าเที่ยวเกเฮฮานะ ทั้งกินทั้งเมาทั้งเอาเพื่อได้เงินไปเล่นนะคะ พังซะส่วนมากเลยเนาะ อยู่ด้วยกันมาเนี่ย ก็ตะลุมบอนกันแบบนี้แหละ <laughs> จะมีสักกี่คนที่กล้าจะเอามาพูดและจะเอามาเล่าสำหรับพี่เห็นว่าถ้ามันมีประโยชน์ คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับน้องใหม่ พี่ก็เลยเอามาฝากกับเจ๊จ๋าเนาะก็ขอบคุณจริง ๆ พี่น้องคะโอ้ยแสงแดดอุ่นๆ คุยไป เดินไปสดชื่นได้กำลังออกกำลังกายนำพี่น้องค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ นี่เดินมาจนถึงทางขึ้นบ้านแล้วนะคะเบิ่งบรรยากาศฝากพี่น้องเนาะไม่ว่าเรื่องอะไรในต่างแดน อยากที่จะเอามาเล่าเป็นประสบการณ์จำเป็นไหมต้องดราม่าไม่ต้องนะคะ ไม่จำเป็นเนาะได้ทุกเรื่องนะคะได้ทุกแนวทาง เอามาเติมพลัง เอามาเป็นแนวทางให้กับสาวๆอีกหลายคนนะคะเนาะกับชีวิตเผื่อเป็นพลังสู้เป็นหัวใจที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยู่ในภาวะ เหมือนกับเราเจออยู่ ได้มีสติ ได้เก็บเอามาคิด และถอยหลังมาป้องกันตัวเองให้ไวก่อนที่จะสายจ้า ไปแล้วพี่น้องขา กำลังจะเข้าบ้านแล้วนะคะเดินอยู่นี่มองหา เผื่อมีเห็ด เห็ดถั่วเนาะตรงนี้มันเคยขึ้นนะคะให้เห็นนะ <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ